แย้มบ่เยิ้มบ่ไหลบ่ย่อยบ่แปะบ่เปื้อเล่นบ่นี่
แม่น แม่นบ่มาหยังบ่มีหยังออกมาเลยถ้ารุ่นเรือนยามไหนเนาะสิฮอดอันมือพ่อหมอมา <laughs> เพราะว่าเห็นแต่อันของเพิ่นว่าอันได้ผลนั่นนะ เห็นเลยค่ะ
ฮะ
เห็นเลยทีนี้
เห็นเลย
เห็นเลย
จากตะกี้เห็นของผู้อื่นติ
<laughs> เห็นแต่ใน YouTube บัดนี้เห็นของเจ้าของ
เห็นแต่ใน YouTube เอ้าเห็นยังไง เอาเลยดิ ไม่เอาเลยติ สวัสดีครับนะครับพบกันอีกแล้วกับพ่อหมอเกษตรนะครับมื้อนี้นะครับอยู่ในช่วงติดตามแปลงนะครับที่ลูกศิษย์ไม่ได้มาเฮ็ดไว้เดือนที่แล้วนะครับว่าเขาจะมาเบิ่งกันว่าจากที่ยางที่มันบ่ไหลเลยเพิ่นทักเข้าไปในเพจว่าซั่นเห็นเบิ่งใน YouTube Facebook นี่ละว่ามันสิเปอร์เซ็นต์นี่ซ้ำใดมันสิไหลดีบ่มันสิออกบ่จากที่บ่เคยยืมเคยแย้มนะครับอันนี้ก็เป็นลักรถเพิ่นมาเล่นว่าซั่น <laughs> ว่าสิไปลักยางเพิ่น <laughs> ไปเบิ่งกันว่าเฮาอยู่จังหวัดใดอำเภอใดกันไปถามเจ้าของสวนเบิ่งนะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตติดไม้แน่แนะนำตัวแน่อยู่บ้านใดอำเภอใดชื่อหยัง
ชื่อธนพรเด้อค่ะ พันธาที่บ้านเม็กไงค่ะตำบลกลางอำเภอเดชจังหวัดอุบลราชธานี
อุบลราชธานีนะครับแต่ก่อนนี่เป็นจังไดคือได้หูจักทั้งพ่อหมอคือได้ให้เพิ่นมาเฮ็ดให้นี่ลูกศิษย์มาเฮ็ดลงมาเฮ็ดนี่
ก็เบิ่ง YouTube อะค่ะ เกี่ยวกับเกษตรไปเรื่อยๆแหละค่ะพอดีไปเจออัน YouTube ของพ่อหมอนี่แหละก็เลยสนใจ อยากลองเบิ่งนะค่ะเพราะว่าเห็นเพิ่นก็หลายคนที่เขาไปเบิ่งหลายอันนี้เนาะค่ะที่ว่าถ่ายทำหลายๆก็เห็นแบบว่าติดตามงานก็เห็นได้ผลอยู่เนาะน้ำยางก็เห็นไหลอยู่มันก็เลยอยากลองเบิ่งก็เลย
ครับ ที่อยากลองนี่เป็นจังไดมันบ่ไหลเลยติอยู่นี่
เพราะว่ายางมันถิ่มว่างเปล่าแบบว่าบ่มีประโยชน์หยังก็ลองเบิ่งมันไม่หยังสิเสียแล้วนะค่ะก็เลยลองเบิ่ง
ครับ ก็เลยลองเบิ่งบ่ย้านตัวติ
ค่ะ หมายก็ญาติแน่บ่ญาติแน่ญาติแน่บ่ญาติแน่แต่ว่ามันก็บ่มีหยังสิเสีย
ย้านแน่บ่ย้านแน่เห็นบ่
ค่ะเพิ่นก็ว่าชาวบ้านเพิ่นก็ว่าแน่ใจบ่บ่มีหยังล่ะล่ะวะ
ชาวบ้านบอกว่าแน่ใจบ่ให้เพิ่นมาเฮ็ดให้
แม่นค่ะ
แม่นบ่
ค่ะบ่แม่น
เพิ่นสิมาตัวติว่าจั่งใด
เพิ่นสิบ่ตัวบ่น้อเพิ่นว่ามีหลาย แนวอยู่ได้แนวนี่เพิ่นว่าก็บ่เป็นหยังดอกวะ
ถ้าตัวเป็นยังไงแล้วเขาไล่จับตะโดนล่ะ
<laughs> ถ้าตัวก็สิตัวเบิดประเทศแล้วล่ะ
นะครับ แม่น <laughs> ไอ้ที่ผมหมอมานี่ก็มาตามเก็บผลที่ลูกศิษย์มาเฮ็ดไว้ของเดือนที่แล้วแม่นบ่
ค่ะ
คิดว่าที่ผมหมอมามื้อนี้แล้วลูกศิษย์มาเฮ็ดไว้1เดือนที่แล้วที่ผ่านมา1เดือนนี่มันสิได้บ่
ก็
ความคิด
ความคิดก็อยากก็รุ่นนะคะคือรุ่นนั่นละว่า
รุ่นเบิ่ง
รุ่นถ้ารุ่นเรือนยามไหนเนาะสิฮอดอันมือพ่อหมอมา <laughs> เพราะว่าเห็นแต่อันของเพิ่นว่าอันได้ผลนั่นนะ
แล้วก็เลยอยากเห็นของเจ้าของ
ก็เลยแบบ แม่นค่ะก็เลยอยากเห็นของเจ้าของว่าสิได้ผลบ่ถ้าได้ผลก็คือนี่มันได้ผลนะก็สิได้บอกต่อๆพี่น้องไปนะเพราะว่าบ่มีไผทดลองเรื่องนี้นะ
บ่กล้าอยู่นี่นี่ว่านปุ๋ยปีหนึงนี่จักรอบ
ก็2 รอบค่ะ
2รอบ
2 ถึง 3 รอบนี่ค่ะ
2 ถึง 3 รอบเลยเหรอ
แม่น
แต่ว่าก็เฮามากรีดมันก็บ่ออกติ หว่านปุ๋ยขนาดนั้น
บ่ค่ะ คือถ้าหน้าตายก็คือบ่ออก หว่านจั่งใดก็บ่ออก
สวนนี่นี่มีการที่ว่าป้ายบ่
บ่เหลือ บ่เหลือ
บ่เหลือ
แต่ป้ายปีนี้
เพิ่งจะป้ายปีนี้นะครับ นี่ก็คือเมื่อกี้มาซ้อมเบิ่งแล้วว่าให้ลองมีดนี่นะ บ่กรีดจักเทื่อว่าซั่น นี่นะครับ ต้นแรกนะครับที่เฮ็ดไว้แม่นบ่ แม่นต้นนี้บ่
แม่นค่ะ
แม่น แม่นบ่นี่ แม่นตั๋วกันติ
แม่นค่ะ แม่น แม่น
บ่ได้ตั๋วกันบ่นี่
บ่ตั๋ว
ต้นแรกนี่เคยเห็นเป็นจังซี่บ่ แต่ก่อนยางมันไหลจังซี่บ่
บ่ค่ะ บ่
ฮะ
บ่
มันเป็นจังได
กรีดมันก็บ่มีหยังออกมาติล่ะ
กรีดมันก็บ่มีหยังออกมา
แม่นค่ะ ก็ซื่อๆ ติ
ซื่อๆ นะครับ อันนี้คือต้นนะครับ
ค่ะ เสียดาย จังว่าเสียดาย
นะครับ
แม่นค่ะ
รอยกรีดแล้วว่าหั่นเนาะ ไปเบิ่งต้นที่สองกันต่อไป ใส่ต้นที่สอง
ทางพุ้นแล้วค่ะ
ทางพุ้น เอ้า
เป็นสิบๆ ต้นพุ้นแล้ว
เป็นสิบๆ ต้น ต้นที่สองอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ แม่นฮอยกรีดไว้บ่
แม่นค่ะ เพิ่นลองกรีดนะ ตอนเพิ่นมาอันนี้
เพิ่นลองกรีดบ่ออกเลย
แม่น
นะครับ บ่มีนะครับ นี่เป็นเปลือกทราย บ่มีเยื่อมมีแย้มนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิมากรีดเบิ่งนะครับ เอา เสียหม่องใด
แล้วแต่พ่อหมอ ให้พ่อหมอกรีดเบิ่งเด้อ พอดีมันแขนมันบ่มีแรงค่ะ ไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวาน
อ๋อ ไปฉีดวัคซีนมาว่าซั่น มาซั่น
ฉีดวัคซีนโควิดนี่แหละ
พ่อหมอก็สิดึงให้ เอาหม่องใด เอา เลือกมา นี่นะครับ เพิ่นก็ไปฉีดวัคซีนมา ว่าซั่น ปวดแขนว่าซั่นเลย พ่อหมอกรีดให้เด้อพี่น้อง
เห็นเห็นเลยค่ะ
ฮะ
เห็นเห็นเลยทีนี้
เห็นเห็นเลย
เห็นเห็นเลย
จากตะกี้เห็นของผู้อื่นติ
<laughs> เห็นแต่ในยูทูบ บัดนี้เห็นของเจ้าของ
เห็นแต่ในยูทูบ
<laughs>
นี่เป็นต้นที่สองกันบ่
แม่นค่ะ
ไปเบิ่งต่อ ต้นที่สาม ไป นี่นะครับ เอา แม่เอาหม่องใด
เอานี่เลยค่ะ
ฮะ
จัดเลย
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องก็ได้ ผู้ใดเบิ่งก็ได้ พ่อหมอก็บ่ได้เซียนปานใดดอก ย้านถืกหน้ายางเพิ่นก็ค่อยกรีดไปนี่ล่ะนะครับ นี่คือต้นที่สามนะครับ ตัวนี้ยังบ่ฮอดต่อปานใด <laughs> ก็เอาตามที่แต่ก่อน แม่บอกว่าจั่งใดก็ มันเป็นไง
มันบ่มีน้ำยางออกมาเลยค่ะ
มันบ่มีแบบนี้เลย บ่
แม่น บ่ แม่น
แย้ม บ่เยิ้ม บ่ไหล บ่ย้อย บ่แปะ แม่น บ่เปื้อะเลยมื้อนี้
แม่น บ่มาหยัง บ่มีหยังออกมาเลย จังว่า
แต่มื้อนี้นะครับ เป็นจั่งใด
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอด
เอา นี่คือต้นที่สาม ไป
บ่น่าเชื่อนะ
ต้นที่สี่
โอ้ยเดี๋ยวเสี่ยวแนวปีนขึ้นเทิงกับเกษตรกรหลายคนว่าถ้ามันตายหนึ่งกรีดทั้งเทิงมันก็ออกเลยว่าซั่นแม่นบ่กรีดทั้งใต้หลังจากนั้น6 เซน60 เซน70 เซนมันก็ออกเลยว่าซั่นเจ้าสิให้ไปกรีดหม่องใดพี่น้องเอ้ยกรีดอยู่ปลายมันพุ่นบ่แม่กรีดเทิงมาติ
แต่นี่เขากรีดหมดแล้วก็เห็นอยู่เด้อล่ะนะ
นั่นแม่นบ่แม่
แม่
ถ้ามันสิออกยังไงมันก็ออกแม่นบ่
ออกแม่
เอาได้แม่ลองกับเบิ่งได้ครับนี่แม่บอกมองนี่เด้อบ่ได้เลือกเด้อนี่
ให้ถอดแมสหายใจเลยเด้อ มีดกับบ่หูจักรับจักเสียพ่อหมอก็ได้
จักเอามีดผู้ใดมาขอเพิ่นกะ
ยังมีมีดมานำอยู่
ฮะ ใครตุนยังมีมีดมานำมาซั่น แต่ก่อนแม่บอกว่าบ่มีห้อยแย้มแม่นบ่
แม่
จังซี่ก็บ่ออกดิ
บ่มีเลยค่ะ
บ่มีจังซี่ก็บ่มีแล้วกล้องมานี่
ปาดไปทั่วทีบทั่วแดนไปหยังหาน้ำบ่ว่า
แต่กี้จังซี่ก็บ่ออกบ่มีว่าซั่นแม่ว่าแม่นบ่เป็นจังไดเอามื้อนี้ถ้าเห็นนี่
พอใจอยู่ค่ะพอใจ
เอาจะให้เขามากรีดต่อเด้อ
แม่นค่ะ
ไปต้นต่อไปนะครับ อ่ะเฮาก็มาฮอดต้นที่5ละนะครับ เฮาก็จะมากรีดเบิ่งนะครับว่าเพิ่นบอกว่าถ้าจังไดก็ไปสอยเทิงๆพุ่นแล้วว่าซั่นเบิ่งสอยเทิงๆเบิ่งบัดนี้ เอานี่แหละครับต้นที่5เนาะแม่
ค่ะ
เอาจังให้เพิ่นมากี่ตัวเด้อ
ค่ะค่ะ
เอาไว้นี่แหละไปเลยต้นที่6มาดิ นี่ครับต้นที่6นะครับเลี้ยงกันเลย
6 7 8 9 10 11มีแถมอีกต่างหากโอ้ย
เห็นกรีดไม้เกษตรกรเห็นออกก็ยิ้มได้แล้วล่ะแม่เนาะ
ค่ะ
ต้นที่6นะครับตัวนี้
ค่ะ
นะครับจากปกติมันเป็นยังไงก็ตัวนี้ก็ได้
บ่มีคือกันนั่นแหล้วมันบ่
บ่มีคือกันนั่นแหละครับมันบ่เนาะแท้ นั่นแหละเบิ่งนะครับอย่างนี้คนเลย
เห็นฮอดซ้ำนี่เด้
นะครับอันนี้ก็
ผ่านมา
ได้แล้วเนาะ นี่นะครับ
ได้แล้วค่ะเห็นแล้ว
ไปต่อต้นที่7
มันก็สิอันมาหลายปีที่มันอยากออกออกบ่ได้
มันอยากออกก็ออกบ่ได้บ่มีผู้ใดเห็นมันออก
แม่น
ผมหมอมาเป่าพวดออกเลย
เจอมุ่นพ่อหมอออกเลย
ใส่นอกบัดนี่เดี๋ยวพี่น้องบางคนก็บอกโอ๊ย นี่สันมันก็ออกแล้วสั่น นะครับนี่คือเบิ่งเด้อ นี่นะครับ นี่คือต้นที่7เห็นบ่ นี่นะครับต้นที่7ดูลักษณะ เนาะหรือว่าจะให้จอมึงได้ให้เบิ่ง มา มื้อนี้ผมหมอมาเองจอให้เบิ่งข้างๆนี่ผู้ใดว่างได้มานี่ นี่เอาซ้ำนี่ล่ะบ่ต้องจอแห้ง นี่นะครับ เอา เขาบอกว่าถึงออกมันก็ออกเห็นปะ เราบอกว่าตรงที่มันเป็น เพิ่นบอกว่าเกษตรกรหลายคนบอกว่ามันบ่ออกอันนี้ก็เป็นไง
ออกค่ะออก
ออกกะเอาหาลองกินเรื่อยๆไปเอากินได้เบิ่งละอ่ะ ไปต่อไปต้นที่8นะครับ จากปกติแม่ก็เห็นแต่ในเฟซกับ YouTube ติ
แม่นค่ะแม่น
เห็นแล้วเป็นจังได
คือเห็นของเขาเจ้านั่นล่ะมันมาเจอของเจ้าของก็แม่นอีหลีตัวนี่
แม่นอีหลี
แม่นอีหลี
แม่นตัวเขาติ
บ่ล่ะ
ฮะ
ตัวจังได้น้ำยางไหลเห็น
แปดตัวนี้นะ มาตัวที่9นะครับตัว หมองเทิงเนี่ยเนาะ อ่ะ ต้นที่9หนึ่งต้นที่ไหลประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็บ่ได้ตัวไผ่ดอกเป็นบ่แม่
แม่นค่ะแม่น
ออกก็คือออกบ่ออกก็คือบ่ออกแค่นั้นเองแม่นบ่
โอเค
ไปมาตัว
กำลังเริ่มไหลเลย
หุ่นกำลังเริ่มไหลแล้วแม่ว่า มานะครับต้นที่10ตัวนี้
อันลูกศิษย์ก็เรียนไปหลายเลยเด้อรอบหน้าเด้อร่องของมันร่องของผมหมอเดียวนี่ ร่องของพ่อหมอใส่ละแม่ไปกินบ่ได้
เอาต้นที่10นะครับต้นนี้ ลองเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งว่าซั่นอันในคอมเมนต์ว่าทางล่างมันบ่ออกมาเลยกินทั้งเรื่องก็ออกแต่ก็ออก
จ้าสิกินบ่ได้
เอา นี่คือต้นที่10นะครับจากเบิงห้อย
ห้อย
พี่
ห้อยจน
มันตายคนบอกว่าเทิงๆจังใดก็ออกห่างลงมาจากหนามันตาย60 ถึง 70 เซนมันก็ออกอันนี้ห่างลงมาประมาณศอกว่าหนึ่งครับเอาซ้ำนี่ละ ยากอีกมีต้นแถมอีกดิ
ต้นร่องของ
ต้นร่องของว่าซั่นแม่ว่าเอ้า กลับมาเบิ่งต้นร่องของนะครับต้นที่11เพิ่นก็สิร่องของอีกเลยบัดนี้
ร่องของพ่อหมอ
ฮะ เอาดึงให้เพิ่นเบิ่งซ้ำนี่ละ ท่านถึงอยู่ดอก เอา กำลังไหล
ไหล
อ่ะโอเคนะแม่มายืนพี่แน่บัดนี้ ฟาด ผมมองก็ดึงมาสุดคือกัน
ร่องของได้ผล
มื้อนี้นะครับผมก็ยืนอยู่กับผู้ใดก่อ
แม่ธนพรค่ะพันธาบ้านเม็กใหญ่ตำบลกลางอำเภอเดชจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เห็น10ต้น11ต้นเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยความรู้สึก
ก็พอใจอยู่ค่ะมาเบิ่งเลยตัวเองก็ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้น
รุ่นนะครับรุ่นที่มานี่ได้จ้างแม่เฮ็ดจ้างแม่เว้าบ่
บ่ค่ะบ่ค่ะ
จริงมันบ่นี่
จริงจริง
ถ้า100%นี่แม่ให้จักเปอร์เซ็นต์
ห้อยให้85พู้นแล้ว
85นะครับ
ค่ะ
อันนี้มาเห็นเองกับตาว่าซั่น บ่ได้กรีดเองก็สั่ง
ให้ 85ก่อนเนาะ
อีก15ไปไส อีก15บ่เชื่อบ่หมอกรีด มื้อนี้ถ้าผู้ใดบ่เชื่อให้มาพบคุณแม่ได้ที่บ้าน
บ้านเม็กใหญ่ค่ะ
เมกใหญ่
ค่ะ
ตำบลกลาง
ตำบลกลางอำเภอเดชจังหวัดอุบลราชธานี
เบอร์โทรเบอร์ใดแม่บอกเพิ่นแหน่
0894586609
ครับผมบ่เชื่อโทรถามได้เลย
ได้
ว่ามาเฮ็ดอีหลีบ่
โทรถามได้เลยค่ะ บ่ได้สร้างภาพบ่ได้อิหยังเพิ่นก็บ่ได้จ้างเฮาเฮาอยากเป็นของของเฮาเนาะค่ะ
ครับผมมื้อนี้ก็พ่อหมอก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ท่านผู้ชมติดตามนะครับเบิ่งคลิปจนจบนะครับตั้งแต่แรกจนจบนะครับก็มื้อนี้นะครับผู้ใดที่มีปัญหายางตายหนึ่งน้ำยางบ่ไหลน้ำยางไหลหน่อยทักเข้ามาในเพจพ่อหมอได้นะครับ Facebook YouTube พิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรพร้อมที่จะลงพื้นที่นะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผมมื้อนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ